สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck ใหม่นะครับ deck ใหม่ประจำรอบนะ ก็เปิดได้ของมาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็มันจะมีไอ้นี่ก็น่าเล่นใช่ไหม Metal Reactor ครับ แล้วก็คิสตอนใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนขี้เห่อนะ เพราะว่า Mimighoul ครับ มันไม่มีให้เล่นในการ์ดจริงครับ ส่วนไอ้พวกนี้มีให้เล่นในการ์ดจริงนะ เพราะงั้นเราก็ข้ามๆไปก่อนครับ เล่นของที่ยังไม่เคยเล่นน่าจะสนุกกว่านะ ตอนนี้ก็เป็น Mimighoul ครับที่เป็น Exclusive tcg ครับ แล้วเดี๋ยวจะเข้าที่ ocg ครับตอนเดือนเก้านู่นครับ ซึ่งยาวนานมากนะ เพราะงั้นเราเล่นนี่ก่อนแล้วกัน ก็อันนี้ที่จัดมาครับมันก็เป็นแบบที่ ค่อนข้างจะยากจนนิดนึงเพราะว่าตาม list ที่เขาเก่งๆอะครับที่แบบฟูฟูเงี้ยมันต้องใส่เป็นคาชาใช่ไหม คาชายูนิคอร์นเงี้ยแล้วก็เป็นพวกพัดเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวไม่ค่อยได้เล่นพัดครับก็เลยไม่ได้ craft มาเลยนะ ส่วนพวกคาชานี่ก็ย่อยทิ้งไปเมื่อนานแสนนานมาแล้วก็ไม่ได้เล่นนะเพราะงั้นเอาเป็น list ธรรมดาเดิมๆไปก่อนนะถ้าเกิดใครมีของพวกนะครับใส่มาด้วยก็จะเพิ่มความเก่งให้ deck ได้มากขึ้นประมาณนึงครับอันนี้เป็น deck ราคาถูกมากๆครับก็มาเป็น ยู อาร์ สองแบบใช่ไหมก็เป็น Master ครับกับไอตัว Maker เนี่ยครับกลายเป็นว่า ใส่ ยู อาร์ แค่สี่ใบครับซึ่งถูกมากๆนะก็แต่ว่าแบบ Maker บังคับใส่แค่ส่วน Master ก็ใบเดียวอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกครับเป็น Dragon นะครับอ๋อแล้วก็ key หลักครับมันคือ one card combo จาก Maker ใช่ไหมแล้วก็ combo ที่ไล่ไปครับจะเป็นมังกรกับตัวอาร์คฟินเป็นหลักครับสองตัวนี้เป็น key หลักครับส่วนไอตัว Fairy นี่ก็เผื่อได้เล่นนะแต่ว่าหวังผลไม่ค่อยได้หรอก อันนี้เอฟเฟกของตัว Dragon ครับเอฟเฟกของไอ้พวกเนี้ยครับมันเป็น monster flip ทุกตัวใช่แล้วก็ มันบอกว่าในช่วง main phase ครับเราเลือกเอฟเฟกได้ครับถ้าเกิดมัน flip ปุ๊บเนี่ยจะเลือกทำลาย monster หงายหน้าทุกตัวครับที่เราควบคุมอยู่ครับเราก็คือเจ้าของสมมุติมันมา flip board เราเนี้ยก็ระเบิดมอนเราทั้งหมดเลยแต่ส่วนใหญ่ครับมันจะไป flip ที่บอร์ดฝั่งข้ามนะ แล้วก็อันที่สองครับ เราสามารถเอาการ์ดใบนี้ครับก็คือ flip เสร็จปุ๊บใช่ระเบิดมอนทั้งหมดแล้วก็เอาตัวนี้ให้ฝั่งข้ามครับซึ่งก็คือเราใช่เพราะเราจะโยนให้ฝั่งข้ามพอเขา flip ปุ๊บก็ระเบิดบอร์ดแล้วก็ special ขึ้นฝั่งเราอะไรอย่างนี้ แล้วก็เอฟเฟกจริงๆบ้างครับไอ้นี่เป็นเอฟเฟก flip นะเอฟเฟกจริงๆมันบอกว่าในช่วง main phase ครับเราสามารถสั่ง special การ์ดใบนี้จากมือเราครับไปที่บอร์ดฝั่งข้ามสภาพคว่ำหน้าได้ก็คือโยนให้ฝั่งข้ามแหละพอ เราเขาจับ flip ขึ้นมาปุ๊บหรือเราใช้การ์ดเพื่อสั่ง flip ขึ้นมาเงี้ยมันก็จะสามารถทำลายบอร์ดแล้วก็ special มาฝั่งเราได้อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดการ์ดเป็น normal หรือ special ครับเราจะสามารถสั่ง search เวทกับดัก mimighoul ครับหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้อ่ะปัญหาของมันคือเวลาเราโยนให้ฝั่งข้ามปุ๊บเนี่ยแล้วมัน flip ปุ๊บเนี่ยแล้วมันย้ายมาฝั่งเราก็จริงครับมันจะไม่ถือเป็นการ normal หรือ special ครับมันจะกลายเป็น flip summon นะ flip ปุ๊บแล้วก็ย้ายมาฝั่งเราเพราะงั้นเทคสองถ้าเกิดมาด้วยท่านี้จะไม่ได้ search นะมันก็นิดนึงแหละแต่ว่ามันจริงๆมันเล่นง่ายกว่าที่คิดเยอะแหละเพราะ combo มันน้อยด้วย ถัดมาครับเป็นตัวเซเบรัสครับตัวนี้ก็ใส่มาตัวเดียวนะแบบ ได้เล่นก็ได้เล่นไม่ได้เล่นก็ช่างหัวมันอะไรอย่างนี้คนที่บอกว่าเอฟเฟกต์ flip ครับ flip ปุ๊บได้เอฟเฟกต์ข้างล่างครับรีมูฟหัว deck สามใบของเจ้าของครับซึ่งก็คือฝั่งเขานะแล้วก็ special หนึ่งใบที่ไปรีมูฟไปครับขึ้นที่บอร์ดฝั่งข้ามซึ่งก็คือฝั่งเราก็คือสมมติไป flip ที่บอร์ดฝั่งข้าม flip ปุ๊บ ฝั่งข้ามรีมูฟหัว deck สามใบแล้วเขาเลือกหนึ่งใบที่เป็น monster ครับมาให้เรานะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ flip เสร็จปุ๊บรีโมเสร็จแล้วก็ special มาให้เรา แล้วก็เทคมาครับในช่วง main phase เราสามารถ special การ์ดใบนี้ไปที่บอร์ดฝั่งข้ามสภาพคว่ำหน้าไอเทคนี้จะมีทุกตัวนะ สามารถใช้เฟกแต่ละอย่างครับได้แต่ละครั้งนะ แล้วก็เฟกสุดท้ายครับฝั่งถ้าเกิดมาหงายหน้าอยู่บนสนามฝั่งเราอะ ฝั่งข้ามจะไม่สามารถเล็งเป้าเวทหงายหน้าที่เราควบคุมอยู่ได้ครับด้วยการ์ดเฟกนะก็ไอพวกเนี้ย พวกอะไรนะ field อ่ะ field เป็นหงายหน้าใช่ไหมแล้วก็มีเป็น charm charm นี่ก็หงายหน้าอะไรเงี้ยจากการเล็งเนาะ แต่ไม่ค่อยใช้หรอกอ่ะถัดมาครับเป็นตัวหลักอีกตัวหนึ่งครับอาร์คฟรีนะครับ ใบนี้เอฟเฟกต์ flip ครับ flip ปุ๊บ ฝั่งข้ามครับตัวหนึ่งก็คือเราเราจะได้ตัวหนึ่งแล้วฝั่งข้ามจะต้องทิ้งมือครับอันนี้มันไม่ค่อยดีตรงที่ว่าเขาเป็นคนเลือกนะถ้าเกิดแบบเป็น random เงี้ยจะเก่งกว่านี้อีกเยอะแยะแบบมากมายนะอันนี้เขาเลือกทิ้งครับถ้าเกิดโดน Tearlaments ก็ตัวใครตัวมันนะแต่ว่าได้ตัวหนึ่งครับแล้วฝั่งข้ามทิ้งหนึ่งก็คือตัดมือนะดีมากๆแล้วก็เหมือนเดิมครับ special มาให้เรานะ เอฟเฟกต์เหมือนเดิมครับในช่วง main phase ครับสามารถ special การ์ดใบนี้จากมือเราไปที่บอร์ดฝั่งข้ามสภาพคว่ำหน้าได้ ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ normal หรือ special ครับเราสามารถสั่งเปลี่ยน position ได้ครับก็คือถ้าเกิดมัน normal เนี่ยแบบว่าเราไม่มีอะไรทำเนี่ยเราเอาโยนมอนให้เขาปุ๊บใช่ normal คนนี้ลอยปุ๊บก็สั่ง หงายมอนฝั่งข้ามได้เลยหงายเสร็จปุ๊บก็ได้เฟกนู่นนั่นแล้วก็ special มาฝั่งเราเพื่อเล่นต่อนะ สามารถใช้เฟกแต่ละอย่างครับได้ทีละครั้งนะ อันถัดมาเป็น Fairy ครับ Fairy นี่ก็ไม่ได้อะไรมากครับเอาแค่มา special เฉยเป็นตัวโดดนะ คนที่บอกว่า flip ปุ๊บทั้ง turn เนี่ยครับ เจ้าของก็คือฝั่งข้ามนะพอ flip ที่บอกฝั่งข้ามใช่จะไม่สามารถ activate effect ของ monster ที่ special มาจากมือได้ครับก็คือพวกตัวที่โดดจากมือเป็นพวกไคเดียคาชาเนี่ยโดดปุ๊บก็จะใช้เฟกไม่ได้อะไรประมาณนี้เป็นแบบห้ามเล่นเฟกจากมือแหละถ้าเกิดเป็นพวกแบบ special แล้วก็เล่นนู่นเล่นนี่ครับมันก็จะ negate ทั้งหมดเลย ก็ห้าม special เสร็จปุ๊บก็ย้ายมาฝั่งเรา ถัดมาในช่วง main phase ครับเราสามารถสั่ง special การ์ดใบนี้จากมือเหมือนเดิมครับ special ไปที่บอร์ดฝั่งข้ามสภาพคว่ำหน้าได้ หรือว่าถ้าเกิดเรา control monster Mimighoul ครับเราสามารถ special การ์ดใบนี้ลงที่บอร์ดเราได้นะก็คือเราใช้จากมือใช่เลือกได้ครับว่าจะ special ไปที่บอร์ดเขาหรือถ้าเกิดเรา control เพื่อนมันอยู่ก็ special ขึ้นบอร์ดเราอะไรประมาณนี้ ถัดมาครับเป็น slime ครับ slime ก็ไม่ค่อยได้หวังผลเท่าไหร่นะเพราะท่าหลักเราจะมาจากพวกนี้เป็นหลักนะใบนี้บอกว่า flip ปุ๊บเนี่ย ฝั่งข้ามครับก็คือเรานะสามารถสั่ง special monster Mimighoul ครับหนึ่งใบจาก deck ลงบอร์ดได้เลยก็คือ special Mimighoul ครับใครก็ได้นะซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น master ไหมเพราะ master มันก็ ดูเก่งกว่าเพื่อนนิดนึงเนาะ เหมือนเดิมครับย้ายมาฝั่งเรา แล้วก็ถัดมาในช่วง main phase ครับเราสามารถสั่ง special การ์ดใบนี้ไปที่บอร์ดฝั่งข้ามคว่ำหน้าได้หรือว่าถ้าเกิดฝั่งข้ามมี monster เยอะกว่าฝั่งเราครับเราสามารถ special มาที่บอร์ดเราได้นะมันก็เป็นตัวช่วยโดดแหละแต่ว่าเงื่อนไขการโดดมันจะยุ่งยากกว่า Fairy นะ Fairy มันแบบขอแค่มี Mimighoul ครับมันง่ายกว่าอยู่แล้วค่ะแต่จะให้ฝั่งข้ามมีมอนมากกว่าเรามันค่อนข้างยากเนาะ ถัดไปครับก็เป็นแม็กซี่นะครับแล้วก็ตรงนี้ไออุซากิสามใบครับจริงๆคิดว่าถ้าเกิดลองเล่นอันนี้ยังเป็นแบบ list ที่ test อยู่นะแบบ test ดูก็ถือว่าเข้าท่าใช้ได้นะสมัยนี้ครับอุซากิก็เป็นใบที่ค่อนข้างเก่งครับแล้วมันสามารถเล่นคู่กับ teleport ฉุกเฉินได้ด้วยเอาเป็นแบบเป็นท่าเสริมนี้หน่อยนะ ถัดมาครับก็จะเป็นอูราครับก็ hand trap ตามเดิมนะแค่มีอุซากิแถมมาด้วยอะไรอย่างนี้ ถัดมาครับเป็น Mimighoul Master ครับไอ้นี่ดีมากนะที่ใส่แค่ใบเดียวครับก็ประหยัดนะ เอฟเฟกบอกว่าถ้าเกิดฝั่งข้าม control มอนคว่ำอยู่ หรือว่าเรา control monster Mimighoul ครับก็คือถ้าเกิดฝั่งข้ามมีมอนคว่ำหรือเรามีเพื่อนมันอยู่ครับการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายด้วย battle หรือการ์ดเอฟเฟกนะ แล้วก็เทคันมาสามารถใช้เฟกข้างล่างครับได้อย่างละครั้ง อันแรกบอกว่าถ้าการ์ดเป็น normal หรือ special เราสามารถสั่ง search monster Mimighoul หนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ครับ เก่งมากนะ ก็ลงปุ๊บ search แล้วมีเฟกนู่นนี่นั่นใช่ปะ แล้วก็ถัดมาครับ ในช่วง main phase ฝั่งข้าม speed สองครับ สามารถเปลี่ยนมอนที่คว่ำอยู่ครับกลายเป็นหงายหน้าได้ ก็คือทำให้เราสามารถสั่งชี้มอนที่เราให้เขาไปเมื่อตะกี้ครับ flip มาปุ๊บแบบตามใจชอบเราแบบแล้วแต่จังหวะนะ ถัดมาก็เป็น Maker ครับไอ้นี่เป็น one card combo ใบเดียวเลยนะ เพราะว่ามันเป็น deck ที่แบบเล่นเรื่อยๆครับ combo มันเลยไม่ได้เยอะมากนะ ก็คือแบบเป็น one card combo ที่เหลือก็เล่นตามมีตามเกิดครับมีอะไรก็เล่นตามนั้นนะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกวัดโดนนิดนึงแหละก็ขำๆนะ ไม่บอกว่าใช้ปุ๊บโชว์ monster ที่เป็นมอน flip ครับสองตัวที่ชื่อต่างกันจาก deck เราอ่าฝั่งข้ามจะเลือกหนึ่งใบครับไปเซตที่บอร์ดฝั่งเขา แล้วใบที่เหลือครับขึ้นมือเรา พอขึ้นเสร็จปุ๊บเราสามารถสั่ง special monster Mimighoul ครับหนึ่งใบจาก มือได้นะ ก็คือปกติครับเราจะ special เลือกเป็น Dragon กับ Archfiend จากคู่นี้เท่านั้นนะเพราะคู่นี้มันจะให้ผลคล้ายๆกันนะ แต่ว่าอาจจะต่างกันนิดหน่อยครับอ่ะพอเสร็จปุ๊บ สมมติฝั่งข้ามได้เป็น Dragon ไป เราจะได้ Archfiend ขึ้นมือครับ ทีนี้เราก็เลือกได้ครับว่าจะ special Archfiend เมื่อกี้ลงไปใช่ไหมหรือว่าถ้าเกิดเราถือเป็น Fairy เงี้ยเราก็อาจจะ special Fairy ก็ได้แต่ว่าปกติจะต้อง special Archfiend นะก็คือคู่นี้นั่นแหละง่ายๆนะ ถัดมาถ้าเกิดฝั่งข้ามสั่ง special monster นอกจาก damage step ครับเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากหลุม แล้วก็ชี้มอนคว่ำหนึ่งตัวของฝั่งข้าม ก็เปลี่ยนเป็นหงายหน้าได้นะ ก็เป็นแบบใบที่แบบช่วยไว้สั่งแบบสั่งหงายนั่นแหละ ถัดมาครับเป็น Frog ครับ Frog นี่ก็เป็นใบที่แบบเอาไว้ใช้แบบชี้ให้มันหงายเฉยๆแต่ไม่ได้มีอะไรมากนะใบนี้บอกว่าใช้ปุ๊บชี้มอนคว่ำฝั่งข้ามหนึ่งตัว แล้วก็ฝั่งข้ามเลือกเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งครับ ก็คืออันแรกก็คือเปลี่ยนไอตัวนะครับเป็นหงายหน้านะตั้งตีตั้งกันก็ได้ หรือว่าจะส่งใบนั้นลงหลุมครับแล้วจั่วสองนะก็คือยังไงเราก็มีแต่ได้กับได้นะสมมติเป็นพวกมอนเนี่ยเราก็ได้มอนคืนมาใช่ได้เอฟเฟกต์นู้นนั่นแล้วก็ได้มอน ถ้าเกิดฝั่งข้ามไม่ให้มอนเราเราได้จั่วสองนะซึ่งค่อนข้างดีครับ แล้วก็เฮคัดมาเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากหลุม แล้วก็สั่ง search ฟิ Mimighoul Frog ครับก็คือ search ตัวเองครับจากที่ขึ้นมือเอาไว้ใช้ใหม่ได้เรื่อยๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าใช้ได้เทีละครั้งเนาะ ถัดมาครับเป็นใบเก่งครับ Mimighoul Dungeon ครับอันนี้เป็น field นะเป็นใบที่แบบก็กึ่งกึ่ง floodgate นิดหน่อยมั้งแบบเป็นแบบเบาๆนะ ไม่บอกว่า monster Mimighoul ที่เราควบคุมอยู่ครับที่ไม่ได้ normal หรือ special ใน turn นี้ครับ ก็พลังจะเพิ่ม ตาม พลังโจมตีจะเพิ่มตามพลังป้องกันครับก็คือสมมติไอ Mimighoul เนี่ยลง turn นี้ใช่พลังยังไม่เพิ่มนะเราจบ turn ปุ๊บก็ไปเพิ่ม turn นู้นอะไรประมาณนี้ ก็ค่อนข้างใหญ่ครับก็ไอ้นี่กลายเป็นสองพันห้านะไอ้นี่ก็สองพันสองอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวที่สู้มาคือไอ้นี่ master จะเป็นสามพันครับแล้วก็พวกตัวใหญ่เนี่ยไอ้นี่จะกลายเป็นสามพันสามนะใหญ่มากๆ แล้วก็ ผู้เล่นคนไหนก็ตามครับที่มีมอนคว่ำอยู่จะไม่สามารถ normal monster ได้ครับหรือประกาศโจมตีได้ด้วย monster ที่ special ใน turn นี้นะก็ที่เราโยนมอนคว่ำไปเขาใช่เขาก็จะไม่สามารถ normal summon ได้ครับหรือว่ามอนที่ special มาก็จะตีไม่ได้นะก็คือเหมือนจะบังคับให้เขาแบบสั่งหงายมอนมาเพื่อเอาเอฟเฟกต์แบบไกลๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดเขา flip ปุ๊บเนี่ยเราไม่อยากให้เขาเล่นต่ออย่างเงี้ยเราก็มีกับดักครับมัน special มอนคว่ำไปยัดให้ฝั่งข้ามได้ใน turn ฝั่งข้ามเลยนะเก่งมากนะ ในช่วง main phase ครับเราสามารถสั่ง search monster Mimighoul หนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ครับ deck หรือหลุมนะใบนี้โคตรเก่งนะก็คือแบบกด turn ละครั้งอ่ะกดแล้วก็ search หรือเก็บเข้าตาหน้าปุ๊บก็กด search เก็บได้เรื่อยๆนะถ้าเกิด field ไม่ระเบิดไปซะก่อนนะมันก็จะอยู่ได้เรื่อยๆนะ แล้วก็ถัดมาเป็น Mimighoul Charm ครับใบนี้ก็วัดดวงนะครับเล่นแบบวัดดวงนิดหน่อยแหละไอ้นี่ใส่ใบเดียวครับไม่ได้หวังผลมากนะ มันบอกว่า chain ละครั้งครับในช่วง main phase ถ้าเกิด monster Mimighoul ที่ฝั่งข้ามควบคุมอยู่ flip ขึ้นมาเราสามารถสุ่มไอการ์ดหนึ่งใบใน extra deck ฝั่งข้ามครับถ้าเกิดตัวที่สุ่มมาเป็นตัวที่สามารถ special ได้ครับ special ขึ้นที่บอร์ดเราเลยนะแต่ว่ามันจะไม่สามารถใช้เฟกได้ใน turn นี้อะไรอย่างนี้ ถ้าเกิด ตัวที่เปิดมา special ไม่ได้ครับ ก็รีมูฟทิ้งไปนะก็คือถ้าเอาง่ายๆเงี้ย special เป็นบารอนเงี้ยบารอนก็เปิดเจอบารอนก็ special ขึ้นบอร์ดเราใช่หรือถ้าเกิดเปิดเจอใครดีที่มัน special ไม่ได้เนี่ย ใครดีนะ เอาเป็นว่าไอใครสักคนละกันที่มันไม่สามารถมีเทคที่แบบต้อง sync อ๋อเป็นเบเซอร์เบเซอร์ต้อง synchro เท่านั้นใช่ special ไม่ได้ปุ๊บก็รีมูฟทิ้งเลยอะไรประมาณนี้ สามารถใช้เฟกของไอ Charm เนี่ยครับได้ turn ละสองครั้งนะ ก็เหมือนไว้ตัวจับช่วยตัด extra deck กันแหละ ถัดมาครับเป็น teleport ฉุกเฉินนะก็ใส่มาสองใบครับเพราะว่าตาม combo ที่ดูๆมาครับเหมือนว่าเวลา run เกิดปุ๊บเนี่ยมันจะเหลือตัวค้างตัวนึงครับแบบเหลือแบบเปล่าๆนะถ้าเกิดเรามี teleport ฉุกเฉินปุ๊บเราก็ใช้ปุ๊บเพื่อ special เป็นอุซากิมาก็ได้อุซากิก็แล้วแต่ครับตอนนี้ยังคิดอยู่นะว่าจะมา synchro ได้ดีหรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็น เอามาอยู่บนบอร์ดก็เก่งนะเพราะอุซากิเนี่ยมันสามารถ tribute ตัวเองจากบอร์ดระเบิดการ์ดได้ด้วยอะไรประมาณนี้ก็ไว้ลิงก์ต่อนั่นแหละครับลิงก์เป็นใครเดี๋ยวเป็นกระต่ายก็ได้กระต่ายก็เก่งนะเล่นเป็นไอแองเจิลเซจูอะไรอย่างงี้ได้แบบจิ้มลงจิ้มหลังเลยแล้วแต่นะ อันนี้เป็นแบบเป็น option เสริมครับถ้าเกิดใครมีพัดก็ถอดพวกนี้ออกใส่พัดแทนก็เก่งเหมือนกัน ถัดมาก็เป็นชี้นิ้วครับแล้วก็เป็นชี้ดาบนะ deck เรามันห้ามโดนขัดครับเป็น one card combo นะแล้วก็เล่นตามมีตามเกิดครับถ้าเกิดใช้เมเกอร์ปุ๊บโดนขัดเรียบร้อยหรือว่าถ้าเกิดเป็นโทนเนี่ยครับโทนจะ special เป็น master ครับถ้าโดนขัดตรงเนี้ยแพ้เหมือนกันนะเพราะว่าเท่าที่เล่นๆมาครับถ้าโดนตรงเนี้ยเจ็บสุดเลยนะโดนตรงนี้ปุ๊บไปต่อไม่ได้ละถ้าโดนที่อื่นครับยังพอได้ลุ้นบ้างนะ แล้วก็ถัดมาครับเป็นไอ้นี่ลูมครับ Mimighoul Room ใบนี้ตอนอ่านเทคครับเหมือนจะไม่ค่อยเก่งแต่พอเล่นจริงนี่เก่งมากๆนะแต่ว่าจังหวะต้องดูดีๆหน่อยบอกว่าใช้ปุ๊บสั่ง special monster Mimighoul หนึ่งใบจากมือหรือ deck เราครับ ให้บอร์ดให้ฝั่งข้ามในสภาพคว่ำหน้าครับหรือจะ special ขึ้นบอร์ดเราก็ได้แต่ถ้าเกิด special บอร์ดเราอ่ะจะหงายหน้านะ special ให้ฝั่งข้ามเป็นคว่ำหน้า แล้วก็เราสามารถชี้ monster หนึ่งตัวบนสนามครับเปลี่ยนเป็นคว่ำได้ด้วยนะก็สมมติว่าฝั่งข้ามมีมอนหนึ่งตัวเก่งๆเนี้ยเราก็เปิดปุ๊บใช่แล้วก็ยัดมอนให้เขาแล้วก็ชี้ตัวเมื่อกี้ครับให้มันคว่ำลงไปเราก็จะปลอดภัยนิดนึง แล้วก็ถัดมาเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากหลุมแล้วก็ชี้ Mimighoul การ์ดกี่ใบก็ได้ครับเอาขึ้นมือนะก็แบบเก็บของขึ้นมือไว้เล่นใหม่อย่างเงี้ย สามารถใช้เฟกแต่ละอย่างได้ turn ละครั้งอ่ะถัดไปก็เป็น Angel Statue ครับก็เหมือนเดิมนะถ้าเกิดฝั่งข้ามมีการ special มอนที่ไม่ขึ้น chain ครับพวก Synchro Xyz Link อะไรพวกนี้ครับก็ tribute ตัวมันเองนี่แหละเพราะใส่ใบเดียวนะ negate summon ครับแล้วก็ทำลายทิ้งอะไรประมาณนี้ ถัดมาครับเป็นพวกมอน extra deck บ้างครับ extra deck เมื่อกี้เหมือนจะลืมใส่เอาลืมใส่นี่กับแปลงขาวนะ มันชื่ออะไรนะเฮราวใช่ไหม A L D อ่านี่ใส่กระแปงขาวด้วยเพราะว่าไอ้พวกนี้เป็นหนึ่งดาวครับ และที่พอฉุกเฉินสเปรย์เป็นอุซากิอุซากิ tuner สามดาวครับ ขึ้นไปคนนี้ตั้งไว้ก็เก่งนะ เป็นมาโคคอสมอสแล้วก็ tribute ตัวเอง negate อะไรก็ได้อะไรประมาณนี้ ส่วน search ก็ไม่ต้องไปหวัง search แล้วครับ เอาแค่ลงมายืนขวางเฉยก็ใช้ได้ละ extra deck ครับ อ่ะก็กระแปงขาวครับเพิ่งใส่มาก็เอานะ มันบอกว่า monster ทุกตัวครับที่ส่งจากมือหรือ main deck ลงหลุมไป move zone ครับ ก็เวลาพวกเจอพวก deck โม่อะไรพวกนี้ก็พอจะได้เปรียบนะ แล้วก็ถัดมาถ้าเกิดเวทกับดักหรือ monster effect ครับ สั่งใช้งานสามารถ tribute การ์ดใบนี้ negate แล้วก็ทำลายนะ เอาแค่สองเทคนี้ก็เก่งมากๆแล้ว ส่วนเทคสามเป็นพวกพิธีกรรมครับ ไม่เกี่ยวกับเราเพราะงั้นช่างมัน ถัดมาครับเป็นไอแมงเนี่ยครับไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะ คนที่บอกว่าใช้ monster level หนึ่งครับสองตัว turn ละครั้งใน turn ใครก็ได้ครับ ถอดหนึ่งไส้ แล้วก็เปลี่ยน monster ของฝั่งข้ามทุกตัวครับ เป็นตั้งโจมตีหงายหน้านะ ก็เหมือนเป็นตัวที่เอาไว้ช่วยแบบ flip มอนฝั่งข้ามอะไรเงี้ยแบบนานๆได้ใช้แหละก็ใส่เอาเผื่อไว้นะ เอาแค่ flip เฉยก็พอแล้ว แล้วก็ฝั่งข้ามจะต้องตีครับถ้าทำได้นะ ก็พลังแค่ห้าร้อยตีมาก็น่าจะเจ็บหนักแต่ว่าเอาแค่ flip มอนได้ใน turn ฝั่งข้ามก็พอใช้ได้ละ ถัดมาก็เป็นอันนี้ แอล แอล ครับ ก็เอาไว้ตีตรงครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นซุดนะทับเป็นดาวเนิร์ดแล้วก็เป็นซุดอะไรอย่างนี้เป็นท่าแบบเผื่อจะต้องสู้นะ แล้วก็เป็นนกครับ นกนี่ก็ถอดหนึ่งไส้ครับ ก็จะกันทำลายนู่นนั้นถอดสองไส้ อ่าไม่ถูกทำลายด้วย battle ครับ แล้วก็ไม่เจ็บ damage ด้วย และตัวมันไม่รับผลการอื่นอยู่แล้วนะ เอาแบบมานอนรับ damage น่าจะพอได้อยู่ ถ้ามาเป็นตัวของมันบ้างครับ เป็น Giant Mimighoul ครับ อันนี้เป็นตัวสู้นะ เพราะว่าพอมี field อยู่ครับพลังมันจะกลายเป็นสามพันสามครับ ใหญ่โคตรๆอ่าใช้ monster level หนึ่งสองตัวครับ monster Mimighoul ที่ไม่ใช่ Xyz ที่เราควบคุมอยู่ครับ สามารถตีตรงได้ ถ้าเกิดฝั่งข้ามมีมอนคว่ำอยู่ ก็คือเราโยนมอนคว่ำให้เขา Mimighoul ทุกตัวตีตรงครับ แล้วพอเข้า turn เราปุ๊บเนี่ย อย่างที่บอกเมื่อกี้ field จะเพิ่มพลังเท่ากับป้องกันนะ ไอ้พวกนี้ก็จะสองพันห้า สามพันนี้ก็ตีอัดใหญ่ๆนะ แล้วก็สามารถใช้เอฟเฟกต์แต่ละอย่างครับ ของไอ้นี่ได้ turn ละครั้ง อันแรกบอกว่าถ้าเกิดการ์ดใบนี้ Xyz ลงมาสามารถสั่ง search การ์ด Mimighoul ครับหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ ซึ่งปกติจะ search เป็น Mimighoul Room นะขึ้นมาไว้เล่น แล้วก็เราสามารถถอดไส้ครับจากการ์ดใบนี้หนึ่งใบ แล้วก็ชี้การ์ดหงายบนสนามครับ เท่ากับจำนวนการ์ดคว่ำที่ฝั่งข้ามควบคุมอยู่ทำลายพวกนั้นทิ้งครับ แล้วก็หัก life point ฝั่งข้ามพันหนึ่งเท่ากับจำนวนการ์ดที่ฝั่งข้ามควบคุมอยู่ที่ถูกทำลายนะ ก็ใบที่ช่วยระเบิดบอร์ดนั่นแหละ ถัดมาก็เป็นตัวนี้เป็น Mimighoul Throne ครับไอ้นี่เป็นตัวเปิดนะพอแต่เราเราต้องเล่นโทนก่อนเพื่อเรียก master ใช่แล้วค่อยเล่น Giant ทีหลังนะ ตัวนี้ถ้าโดนขัดโอกาสแพ้สูงมากครับเพราะงั้นต้องคอยระวังดีๆนะ แต่ว่า deck เราครับมันโชคดีตรงที่มันไม่ค่อยโดน Imperm ครับเพราะว่า Imperm จะใช้จากมือฝั่งข้ามต้องบอร์ดโลงใช่แต่เราสเปรย์ยัดให้เขาเงี้ยปุ๊บโอกาสโดนมันก็น้อยลงเยอะแล้วแหละ อ่าใบนี้บอกว่า ใช้ monster Mimighoul ครับเลเวลหนึ่งสองตัว เราสามารถถอดหนึ่งไส้จากการ์ดใบนี้ สั่ง special monster Mimighoul หนึ่งใบ Mimighoul Master นะ จากมือ deck หรือหลุมได้เลย ก็คือถอดไส้ special Master นั่นแหละ แล้วก็ถัดมาครับ ในช่วง main phase ครับ เธอใครก็ได้นะ speed สองครับ สามารถชี้ Mimighoul Master ที่เราควบคุมอยู่ เอาการ์ดใบนี้ไปเสียบให้ Mimighoul Master ครับ และพลังโจมตีเพิ่มพันหนึ่งเสร็จปุ๊บเราสามารถชี้การ์ดหนึ่งใบบนสนามครับ ไม่ชี้สิ ไม่เล็งนะ ดีดการ์ดหนึ่งใบบนสนามขึ้นมือครับ เท่ากับจำนวนวัตถุดิบที่ตัวนี้มีอยู่ครับ ซึ่งปกติก็ใบเดียวใช่เพราะเราเอ็กเซียปุ๊บ ถอดหนึ่งไส้เรียก Master ใช่มันก็จะเหลือหนึ่งไส้ติดตัวนะ คือจะดีดการ์ดได้หนึ่งใบไม่เล็งครับ ดีดไม่เล็งนี่สมัยนี้ค่อนข้างเก่งนะ สามารถใช้เฟกแต่ละอย่างครับได้แต่ละครั้ง ถัดมาก็เป็นดาวเนื้อครับ ไม่มีอะไรมากนะ ก็ไปทับไอตัวนก แล้วก็ทับซุดซุดก็ส่งนุ้ยนั่น ส่วนไทฟอนนี่ก็เผื่อฉุกเฉินนะใส่ไว้อย่างนั้นแหละ แล้วก็เป็นลิงคูริโวครับ ก็เป็นพวกหนึ่งดาวนะ แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าเกิดใครมีไอเนี่ยจะเก่งกว่านะอานิมาใช่ไหมอ่าอยู่ไหนอะอยู่นี่อันนี้นี่เป็น ยู อาร์ นะไม่ได้ craft มาครับ ถ้าเกิดมีตัวนี้ก็เก่งประมาณนึงนะเพราะมันดูดตัวที่มันชี้ได้นะ แต่ว่าไม่มีก็ใส่เป็นคูริโบก็ได้ไม่สำคัญเท่าไหร่ แล้วก็มัสคิราน่าครับกับลิตเติ้ลไนท์แล้วก็เป็นกระต่ายนะเอาไว้ combo กับพวกเทพฉุกเฉินอะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ main deck นะก็เดี๋ยวไปดู combo คร่าวๆครับ combo มันมีแค่ท่าเดียวนั่นแหละที่เหลือก็เล่นตามมีตามเกิดนะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู combo เลย อันนี้ก็จะเป็น combo ครับจริงๆก็เป็น combo เดียวแหละ combo เดียวของ Mimighoul ครับก็เป็น Maker ครับใบเดียวนะ one card combo ครับแต่มันจะมีทางแยกสองทางนะ ก็รู้ไว้ใช่ว่าครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้มี combo ที่เป็น one card combo ของเราขึ้นมาครับเราก็เล่นตามมีตามเกิดนะพอได้กันไป deck เทียบค่อยๆเล่นตามมีตามเกิดอยู่แล้วนะอย่างมีดากอนเนี่ยเราก็พอจะเล่นได้ครับ ถึงจะไม่ได้เก่งมากแต่ก็พอเล่นได้นะก็ตรงนี้เดี๋ยวเราลาไป one card combo ครับใช้เป็น Maker เลยอาทีนี้ Maker ครับสั่งเลือกสองตัวครับที่ชื่อต่างกันฝั่งข้ามจะสุ่มหนึ่งใบไป special ที่บอกเขาข้ามหน้า แล้วก็อีกใบที่เหลือขึ้นมือเรานะครับ ตรงนี้เราจะต้องเลือกเป็นดากอนครับกับอาร์คฟีนสองตัวนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเลือกผิดจะลำบากนะอ่ะ special ขึ้นบอร์ดฝั่งข้ามครับอดีตพอได้เป็นมังกรเนี่ยครับมันจะเป็นท่าที่ไม่ค่อยเก่งครับ เพราะว่าท่าที่เก่งอ่ะคือฝั่งข้ามจะต้องได้อาร์คฟีนไปนะ แต่ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นงี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็พอเล่นได้นะ ส่วนท่าที่ถ้าเกิดอีกฝ่ายได้อาร์คฟีนไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งเฮ้ยเสร็จปุ๊บ set mon ให้ฝั่งข้ามครับแล้ว special monster หนึ่งใบที่บอร์ดเรา เราก็ special เป็นอาร์คฟีนครับลงไปเลยอันจริงๆหน้าตั้งกันนะพลังมันศูนย์นะเฮ้ยเสร็จปุ๊บอาร์คฟีนครับถ้าใบนี้ normal หรือ special สามารถชี้มอนคว่ำหนึ่งตัวให้หงายขึ้นมาได้เราก็ใช้เฟกเลย ชี้เป็นดากอนครับหงายขึ้นมาตั้งอะไรก็ได้นะไม่สำคัญเท่าไหร่ตั้งตีแล้วกัน มาบอร์ดเราได้เก่งๆนะอ่ะทีนี้พอ flip เมื่อกี้ครับมันจะทำลายบอร์ดจ้ะไม่บอร์ดก็ทำลายครับทำลายเสร็จปุ๊บ special มาฝั่งเรา แล้วก็อย่างที่บอกตอนเล่าเอฟเฟกครับมันมาบอร์ดเราครับไม่ได้มาในฐานะมอนที่ normal หรือ special ครับมามาในฐานะมอน flip นะเพราะงั้นเราจะไม่ได้ search การ์ดตรงนี้ แต่ว่าเราก็ไปต่อครับ เราก็สั่งเป็น เอ็ก ซี ครับเป็น Mimighoul Throne อ่านี่ก็ที่บอกครับว่ามันเป็นท่าที่อ่อนกว่าฝั่งข้ามได้อาร์คฟีนไปนะ เพราะว่าถ้าเกิดฝั่งข้ามได้อาร์คฟีนไปเงี้ยฝั่งข้ามจะยังมีมอนอยู่ครับเราจะไม่โดน Imperm นะแต่ตรงนี้ก็จะเสี่ยงนิดนึงแหละ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นช็อตสำคัญนะ ถ้าเกิดโดนขัดตรงนี้ครับโดน Imperm หรือโดนโอลาโอกาสแพ้จะสูงแบบสูงมากๆเลยนะ เป็น Mimighoul Throne แล้วก็กด text เลย ถอดหนึ่งไส้ครับ special Master หนึ่งใบจาก deck มือ deck หลุมได้ ถอดอะไรก็ได้ครับไม่สำคัญนะ special เป็น Master อ่ะพอเสร็จปุ๊บ effect Master ครับ เมื่อลงก็สามารถ search monster Mimighoul หนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ เราก็ search เป็น Dragon นะครับ นี่ใส่มาสามใบแม่งขึ้นเกือบหมดเลยเนี่ยถ้าเกิดมังกรขึ้นครบก็สวยอ่ะไม่สวยหรอกเพราะว่าเรา search มาเพื่อ normal ใช่ตอนนี้เราก็ search เป็น Dragon ครับ ขึ้นมาเลย แล้วก็ยังไม่ normal นะครับ normal ลงไปเลย อย่าไปกดผิดเป็น special นะ แล้วก็เอฟเฟกของ Dragon ครับ ถ้า normal หรือ special จะสามารถ search เวทกับดักได้หนึ่งใบ search เลย ก็ search เป็น field ขึ้นมา Mimighoul Dungeon แล้วก็แปะ field แล้วก็ effect field ครับ turn ละครั้งกด text ที่มัน search monster Mimighoul หนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้กด text เลย เราก็ search เป็น Fairy นะครับ Fairy ได้โดด turn เราได้ แล้วก็ Fairy ครับ special special ลงที่บอร์ดเรานะ เพราะว่าเกิดอันนี้มันจะไปบอร์ดฝั่งข้ามแล้วจะไปต่อไม่ได้ special ลงบอร์ดเราตั้งกันอาทีนี้ก็ไปต่อครับ Exceed เป็น Giant นะครับอาทีเป็น Giant ตั้งตีนะ เพราะเดี๋ยวพอ turn หน้าครับ effect field อ่ะมันจะเพิ่มพลังไอ้นี่เป็นสามพันสามนะกับ Master เป็นสามพันตรงนี้เมื่อการ์ดใบนี้ Exceed ลงมาครับ สามารถสั่ง search การ์ด Mimighoul หนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ก็ search เลย เราก็ search เป็น Room นะครับ แต่ตรงนี้ถ้าเกิดมี Room อยู่ก็ search Charm แต่ว่ามันขึ้นมาทั้งคู่ก็ search Room แล้วกันเพื่อความสมจริง แต่ Room มาเก่งมากๆนะ ถือไว้ก่อนก็ได้เปรียบอันนี้ก็เซตครับ เซต Room ที่ search มาที่เหลือก็ช่างมันครับอ่ะทีนี้จะเป็น combo ที่เริ่มจากไอตัวที่ฝั่งข้ามสุ่มได้มังกรไปที่ฝั่งเขานะ บอกจะจบเท่านี้ครับ ก็จะมีพอเราผ่านปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวให้เป็น on ก่อนอ่ะพอจบ turn ปุ๊บ เห็นป่ะ field มันจะเพิ่มพลังให้ monster พวกนี้ครับ เท่ากับป้องกันนะสามพันสามกับสามพันครับ ค่อนข้างใหญ่นะ ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ ก็เดี๋ยวประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูอีกทางนึงครับ ที่ฝั่งข้ามสุ่มได้ Archfiend นะครับอ่ะทีนี้ก็เป็นทางแยกที่สองนะครับ เป็นทางกรณีที่ฝั่งข้ามครับสุ่มได้ Mimighoul Archfiend ไปนะครับ อันเนี้ยหายากมากนะ ไม่รู้เป็นอะไรของมัน เพราะว่าเกมอาจจะรู้มาว่าถ้าเกิดได้ Dragon ไปมันจะเก่งน้อยกว่านะ เพราะงั้นโอกาสที่จะเป็น Archfiend เนี่ยน้อยมากๆนะ เมื่อกี้นั่งรีอยู่ห้าหกตาเลยออกแต่มังกรเดี๋ยวนะ อันนี้ออกเป็น Archfiend แล้วครับ เราก็ special Archfiend ให้ฝั่งข้ามครับ แล้วก็มังกรครับขึ้นฝั่งเรา อ่ะจัวก่อนเอามังกรขึ้นมือปุ๊บเสร็จปุ๊บ special หนึ่งตัว ก็ special มังกรครับลงไปเลยอ่ะทีนี้มังกรครับจะได้ search นะเพราะมันเป็นการ special ครับเราก็กด text เลย search เป็น field ขึ้นมืออ่ะทีนี้ก็แปะ field ครับ Effect Field ครับกด text เลย search เป็นตัว Fairy ครับ Fairy special ได้นะ เสร็จปุ๊บ Fairy ครับ special เลย special ลงที่บอร์ดเราอย่าไปกดผิดเป็น normal นะเพราะต้องเก็บ normal ไว้ที่หลัง normal summon ลงที่บอร์ดฝั่งเรา ลงไปเลย อ่ะเสร็จปุ๊บเราก็ เอ็กซีครับอันนี้อย่างที่บอกครับตัวนี้ฝั่งข้ามบอร์ดจะมีมอนครับเราจะไม่โดน Imperm นะแต่ว่ายังโดนอุระอยู่ดีครับก็ ถือว่าแบบโดนน้อยลงนิดนึงก็ยังดีนะ เราเป็น Mimighoul Throne แล้วก็เอฟเฟกโทนครับ ถอดหนึ่งไส้ special Master ถอดหนึ่งไส้เป็นมังกรแล้วกันไม่ได้ใหญ่ดี special เป็น Master ลงมาเลย อ่ะแล้วก็ทีนี้ Master ครับเมื่อลง search หนึ่งตัวขึ้นมือ เราก็ search เป็นอาร์คฟรีนะครับ แล้วก็ทีนี้ยังไม่ได้ normal ครับเราก็ normal อาร์คฟรีลงไปเลย เอฟเฟกต์อาร์คฟรีครับเมื่อ normal ชี้มอนคว่ำหนึ่งตัวครับหงายขึ้นมาแล้วก็ชี้อาร์คฟรีที่ให้เข้าไปเมื่อกี้ ชี้เลย อ่ะพอหงายปุ๊บอาร์คฟรีก็จะติดเทคครับฝั่งข้ามจะต้องทิ้งมือหนึ่งใบครับแล้วเราจั่วหนึ่งใบแล้วก็ special ขึ้นบอร์ดฝั่งเรานะอันนี้แบบคุ้มมากๆนะ ไอเอฟเฟกครับ เราก็อาจทิ้งมือหนึ่งใบครับแล้วเราก็ได้จั่วใบด้วยฮะบวกมือครับตัดมือฝั่งข้ามด้วยแล้วก็มือเราได้เพิ่มใบหนึ่งแล้วก็ได้มอนตัวด้วยแบบฟรีๆนะตัวนี้เราก็ไปต่อครับเป็นอันนี้ ใจแอนครับเหมือนเดิมนะใจมีกู้ ตั้งตี แล้วก็เฟกเหมือนเดิมครับ search เป็นการ์ดไม่มีกูครับก็จะเกิด search เป็นรูมนะขึ้นมือเป็นรูม อ่าก็เซตรูมครับอ่าทีนี้บอร์ดจบมันก็จะเหมือนกับเมื่อตะกี้ครับวิธีเล่นก็จะคล้ายๆกันนะแต่ว่าบอร์ดนี้อาจจะเก่งกว่าบอร์ดเมื่อตะกี้ ไม่นิดหน่อยอะเก่งกว่าเยอะนะเพราะว่าได้ตัดมือฝั่งข้ามด้วยได้จั่วด้วยใช่แต่ถ้าเป็นมังกรครับบอร์ดจบเหมือนกันก็จริงครับแต่ว่าฝั่งข้ามจะมือเต็มแล้วเราไม่ได้บวกหนึ่งนะอันนี้เป็นท่ามาตรฐานครับแต่ว่าตรงนี้ถ้าเกิดเรามี teleport ฉุกเฉินครับเราจะไปต่อได้หน่อยนะเพราะตรงนี้ครับไอ้ใจแอนครับมาทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่าพวกนี้ก็ค่อนข้างครบแล้วเพราะงั้น เอาแล้วก็โทนครับต้องเก็บไปใช้ phase สองนะในช่วง main phase ครับ speed สองเอามาเสียบให้ Master ได้ครับเสียบเสร็จปุ๊บดีการ์ดฝั่งข้ามหนึ่งใบขึ้นมือครับแล้วพลังตัวนี้จะกลายเป็น สี่พัน นะใหญ่มากๆครับเพราะงั้นไอ้กูเนี่ยครับมันไร้สาระครับเพราะงั้นเรามีแถวฉุกเฉินใช้เลย special ครับเป็นอุซากินะ อ่ะแล้ว special อุซากิครับมันก็ดีหลายอย่างนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าอุซากิไม่ขึ้นมือขึ้นแค่ teleport ฉุกเฉินครับเรา special มันขึ้นที่บอร์ดเราครับแล้วก็เพลงบอกว่าถ้าเกิด monster บนสนามครับหรือว่าการ์ดเอฟเฟกอะเวทกับดักใช้เอฟเฟกครับบนสนามเราสามารถส่งการ์ดใบนี้จากมือหรือสนามลงหลุมครับทำลายทิ้งนะก็คือเรา special ปุ๊บก็คือสามารถใช้เฟกที่ว่า ส่งมาลงหลุมแล้วก็ระเบิดการ์ดได้ด้วยอะไรแบบนี้แต่ตรงนี้เราจะไม่ใช้ตรงนั้นครับเราจะใช้มันเพื่อที่ลิงก์ต่อครับตรงนี้มีตัวเลือกสามตัวครับไม่สามสี่แค่สองก็พอนะเป็นกระต่ายครับกับมาเทียนานะไว้ขึ้นลิตเติ้ลไนท์เทนนาอะไรอย่างนี้ แต่ว่าโดยพื้นฐานครับจะเป็นกระต่ายนะเพราะกระต่ายจะได้เป็นแองเจิลเซจูด้วยเราก็ใช้เป็นไอตัวอุซากิครับกับใจแอนเลย ก็ลงมาเป็นกระต่ายครับ แล้วก็เอฟเฟกต์กระต่ายเนาะ ก็จะเอา Angel Statue มาเซตครับ อ่าทีนี้บอร์ดมันก็จะไปต่อจากเมื่อกี้ได้อีกนิดนึงนะ เพราะว่าสมัยเนี้ยครับ ถ้าเกิดเจอพวก Fiendsmith เนี่ย Angel Statue ก็ช่วยได้นะไว้ตัด Requiem ตัวแรกได้อะไรอย่างนี้ ส่วนพวก Room นี้ก็พอช่วยได้บ้างครับ แล้วก็ hand trap ที่เราใส่ใส่มานะ แล้วก็จากที่เห็นครับ ก็ดูเหมือนว่าถ้าเกิดเริ่มหลังอ่ะ ถ้าเกิดฝั่งข้ามบอร์ดแน่นเกินไปหรือว่า hand trap เราเอาเขาไม่อยู่เงี้ย มันก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะ ก็อาจจะไปลองปรับใส่เป็น e v i l แบทก็ได้เหมือนเดิมนะแบบเป็นการ์ดเริ่มหลังเงี้ย e v i l แบทก็น่าช่วยได้ ก็พวกไคจูก็น่าจะใส่ได้นะในสมัยนี้นะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองปรับๆกันดูแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ combo หลักๆมันก็จะมีเท่านี้แหละ ที่เหลือก็เล่นตามมีตามเกิดครับ เพราะว่าการ์ดมันเป็นแบบ search กันเองอยู่แล้วนะ มันไม่ได้มี combo แบบตายตัวอะไรขนาดนั้น อันนี้ก็กรณีที่เรามีเป็นไอตัว Maker ขึ้นมืออะไรเงี้ย Maker มันก็จะช่วยได้ประมาณหนึ่งเลย ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Mimighoul นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ